เอาละสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ผม Router ตอนนี้กันนาย Minecraft กันนะครับผมนะ ซึ่งที่บอกไปว่าจะไม่เล่นเป็นเล่นผักตีพืชภาคสองนะกูพูดเล่นนะครับ เสียงมาดังเกินไปครับ โอเค อี พี นี้ทำอะไรดี เริ่มเกมมาเราก็ต้องตัดไม้นะครับนะ จริงๆผมไม่อยากใช้หูฟังเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าอะไรนะเหรอ เพราะว่าอะไรวะ เอาเร็ว คือลืมง่ายใช่ปะ อี พี แรกเราจะนอนให้ได้ก่อนก็แล้วกันครับ จุดนี้มันดีเว้ยเหมาะสำหรับการสร้างนู่นนี่นั่นเลย ไม้เหียดดากมึงเลยไอ้เหี้ย เออ ฟันไม่โดน เยี่ยม อืม เหมือนว่าใช้ไม้นี่มันจะ damage เบากว่าใช้มืออีกนะเนี่ย เยี่ยมยอดทอดกระเทียม แต่ผมอยากกินข้าวมันไก่ทำไงได้เมืองนี่มันโคตรลำบากเลย โอเคครับ pickaxe มาแล้วครับนะ pickaxe ไม้ เราใช้ขุดหินแค่ โอ้ กูจะลงไปดีไหมเนี่ย ไม่ลงดีกว่าไอ้เหี้ย เหมือนมันก็เลิกเกิน พอให้กูขุดหินนิดหน่อยก็ไม่ได้ เยี่ยมยอดทอดกระเทียม แต่เกมเหลี่ยมๆมันก็เป็นอะไรที่สนุกดี เริ่มหิวแล้วสิครับ คลิปนี้นอนเสร็จแล้วก็จบคลิปไปเลยเออนั่นแหละ หลังจากนอนก็จบไปเลย แบบตัดจบเลย เออคลิปนี้ก็จะมี intro หน่อยนะ เพราะว่า เออไง ไม่ได้ใช้ intro นาน ขอใช้หน่อยไม่เป็นไร จริงๆคำหยาบแม่งเยอะชิบหายนะแต่ ระบบ แหลกแหลก เออลืมใส่ resource pack เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ resource pack แป๊บ เพราะฉะนั้น ปรบมือ ไม่เอาดีกว่า อะไรวะ เออ ปรบมือนั่นแหละครับดีละ โอเคครับ เรียบร้อย resource pack เหี้ยอะไรวะ ไม่เห็นแสงเงาเหี้ยอะไรเลย ดูเหมือน resource pack ไม่แสดงผลนะเนี่ย ใช่ครับ ไม่เป็นไรนั่นเนี่ยเนี่ยได้เตียงแล้ว สบายครับ ธรรมชาติ เสียงนู่นนี่นั่นเข้ามาบ่อย ไม่ว่าจะเสียงรถที่มึงเพิ่งได้ยินไปเมื่อกี้นะ แต่ถ้าไม่ได้ยินก็ดี เพราะระบบแยกเสียงของโทรศัพท์ผมมันดี คือมันดีดีมากๆ อืม ดีจน ดีจนผมไม่อยากใช้หูฟังกับเครื่องนี้เลย มันเป็นเครื่องที่เหมาะสมสำหรับการถ่ายคลิปแบบนี้มากเลย แต่เสียเสียหลายอย่าง เสียสองอย่างนั่นแหละ มันไม่ลื่น พื้นที่มันไม่ได้เยอะ นี่แหละข้อเสียมัน มันก็แบบลื่นพอเล่นได้ แต่มันก็ไม่ได้ลื่นแบบ อืม เล่นแบบไม่ไม่กระตุกแบบเล่นสบายๆ ทีเจออะไรเนี่ย อะไรที่มันแบบโครงสร้างใหญ่ๆนะ ถ้ามันไอโฟนนะ ไอโฟนเลยนะ ไอโฟนไอ้เหี้ย ใครพามึงเรียก เขาเรียกไอโฟนไอ้เหี้ย จริงๆนะผมจะไม่สร้างบ้านครับ ได้เตาเผา ได้เนื้อเพิ่มมาอีก อร่อย อร่อยมากๆเลยครับ อืม กูได้แค่นี้เหรอเนื้อกู ไม่ใช่เนื้อกูดิ นั่นทานแต่โอ้โหเหมืองมันก็ดูลำบากเกินเออตรงนี้ตรงนี้ปลอดภัยปลอดภัยโอเค เนี่ยขุดถ่าน เก็บเห็ดครับเก็บเห็ดเราจะได้สร้างบ้านเห็ด เออไม่มีเหล็กเลยแต่ก็ไม่แปลกครับเหล็กส่วนมากมันอยู่ภูเขาหนุนดูพื้นที่ที่ผมเล่นระดับน้ำทะเลครับหกสิบสองบล็อก จริงๆผมไม่อยากสร้างคลิปที่มันยาวมากเกินไปหรอกอยากสร้างแบบประมาณสี่นาที ไม่ไม่ไม่เกินสิบนาทีนะอืม บางทีผมก็จะพูดแบบติดๆขัดๆนะหรือที่เขาเรียกว่าติดอ่างนั่นแหละไอ้เหี้ย VTuber นั่นแหละเป็นสิ่งที่ผมโคตรติดและตอนที่ผมพิมพ์ไปนะแม่งไม่อ่านแชท เออไม่อ่านคอมเมนต์นั่นแหละไอ้เหี้ยผมก็เลยหาคนที่มันมีคนติดตามน้อยๆ VTuber นะ น่ารักน่ารักคนติดตามน้อยๆ มันไม่ได้แค่มันจะดีนะมันดีแบบดีมากๆ พอพิมพ์ไปมันก็อ่านช้าอยู่ จริงๆมันไม่ได้ดีเลยหรอกแค่ว่ามันอ่านช้าเฉยๆนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นผมนะกูอ่านทุกครั้งนะตอนที่ผมได้อ่านแบบคอมเมนต์คนดูมันเป็นช่วงเวลาที่โคตรมีความสุข ตอนที่ได้อ่านแล้วก็ได้ตอบ บางคนน่ะ อาจจะแบบตอบช้าช้ามากๆหนึ่งคำถามคำถามแบบ สองสามคำนะมึงตอบมาแบบเป็นสิบบรรทัด ไอ้เหี้ยเอาละเอาละเอาละ ตอนนี้คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับนะผมขอจบปิดคลิปอ่ะ นี่กูจะก๊อปคำพูดกูก๊อปไม่ได้ผมขอกลับไปคลิปของท่านด้วยกันก็จบ